ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพพิมพ์แพ 3,000 นะครับ พิมพ์แพ 3,000 แต่อันนี้จะเป็นแพ 3,000 ที่มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2516 นะครับ พิมพ์นี้จะจัดสร้างในปี 2516 ไม่ใช่ปี 2512 นะครับ เดี๋ยวลองมาพิจารณาดูพระกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ชิ้นทองก็ต้องมีอยู่ ต้องมีชิ้นทอง สำหรับแพ 3,000 นะฮะ ด้านหลังครับ ชิ้นทองก็มี ฮะ ถ้าดูเผินๆก็อาจจะคิดว่าเป็นปี 2512 ได้นะครับ มีเนื้อปิ้นเกินขอบคมชัดเนี่ย ก็จะไปลักษณะคล้ายๆบล็อกเครื่องของปี 2512 แต่อันนี้ที่ว่าเป็นปี 2516 เนี่ยครับ สังเกตดูด้านข้างนะครับ จะไม่มีรอยเป็นจุดๆบล็อกนะครับ ขอบด้านข้าง เรียบหมด นะ ขอบเรียบหมด เห็นไหมฮะ มีจุดบล็อกแค่หัวท้าย ซึ่งปกติจะต้องมีอยู่แล้ว ฮะ มีเกศา มีชิ้นทอง แตกต่างตรงด้านข้างนะครับ จะไม่มีรอยจุดบล็อก สำหรับแพ 3,000 ปี 2516 แต่ถ้าเป็นแพ 3,000 ปี 2512 บล็อกเครื่อง จะมีรอยจุดบล็อกตรงนี้ครับ บล็อก 4 จุดก็มีอย่างเงี้ย 1 2 อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น 1 2 แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็คือ 1 จุดตรงนี้ แล้วก็ 1 จุดตรงนี้ สำหรับ แพ 3,000 ปี 2512 นะครับ แต่องค์นี้เป็นปี 2516 แพ 3,000 ไม่มีรอยจุดบล็อกนะครับ ด้านข้าง ไม่มีนะฮะ แต่ชิ้นทองเกศาอะไรยังต้องมีอยู่นะครับ แต่ถ้าเจอเป็นแพ 3,000 ข้างไม่มีรอยจุดบล็อกเลยนะครับ แต่ในองค์พระไม่มีองค์ประกอบของเกศาหรือชิ้นทองอยู่นี่ สันนิษฐานว่าไม่น่าจะใช่เป็นปี 2516 นะครับ น่าจะเป็นปีอื่นหลังจากนี้ไปครับ โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พระสมเด็จแพ 3,000 ปี 2516 หลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ